พูดถึงชีวิตคนเราเลยครับพี่น้องเอาอะไรที่แน่นอนไม่ได้เลยครับ ก่อนหน้านี้ งานผมเงียบมากๆครับเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี ได้รับชมคลิปนี้แล้วถ้าใครสนใจเรื่องรถมือสองติดต่อผมได้ทาง เฟซบุ๊ก ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ครับผม พูดถึงชีวิตคนเราเลยครับพี่น้องเอาอะไรที่แน่นอนไม่ได้เลยครับ ก่อนหน้านี้ งานผมเงียบมากๆครับเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี พอผมเริ่มไปสั่ง ไปทำบุญทำสีพระศรีวลีมาครับ งานผมก็ล้นมือแทบไม่ได้หยุดเลยครับแล้วก็ ผมลองโพสต์ขายรถตัวเองดู สองสามวันขายได้สองสามวันขายได้เพื่อนๆก็เอารถมาให้ผมขายครับรถพวกนี้ครับ ช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วผมก็ได้เจ็ดแปดคันแล้วครับเป็นเรื่องที่ เหนื่อยครับแล้วก็แต่ผมก็ภาคภูมิใจมากๆเลยครับ ถ้าใครสนใจเรื่องรถเรื่องอะไรครับ ก็ เข้าไปดูที่ เฟซบุ๊ก ของผมได้เลยครับผม ผมจะวางลิงก์ไว้อยู่ข้างล่างครับผม เรามาดูกันครับ และนี่ก็จะเป็นรถที่ผมเตรียมเอามาประกอบขายครับแต่คันของ เอ ที วี นี่ผมยังไม่ทันได้ ประกอบครับผม ที่ประกอบเสร็จแล้วครับก็จะมี นี่ครับ มีโซนิคคันนึงครับผมแล้วก็ เวฟร้อยสิบไอครับสตาร์ทมือครับผมทุกคันมีเหลี่ยมพร้อมโอนครับ ส่วนคันนี้ผมขายไปแล้วนะครับ นี่เลยครับไฮไลท์ครับ Yamaha วาย แปดสิบ ครับผม เห็นก็เก่าอย่างนี้ก็มีเหลี่ยมมีทะเบียนนะครับมีคู่มือพร้อมเรียบร้อยครับผม สนใจเข้าไปเช็คดู Facebook สุดที่รักในดวงใจของชายบ้านป่าได้เลยครับผมจะวางลิงก์ไว้ให้นะครับ นี่เลยครับสภาพยังเจียวอยู่เลยครับ เมื่อกี้ ตอนถ่ายทำวิดีโอก็มีลูกค้านอนคนนึงครับโทรมาติดต่อ อยากดูรูปของเวฟร้อยสิบไอคันสีแดงที่ผมไม่ดูเมื่อกี้นี้ครับช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยมีเวลา ทำกับข้าวกับน้ำให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันเลยครับ สงสัยผมจะต้องทำคลิปเกี่ยวกับการทำงานแล้วครับ <laughs> เพราะว่าแต่ก่อนผมก็นึกได้อยู่ครับว่าผมจะ ถ่ายทำถ่ายถ่ายทำคลิปการทำงานครับพูดผิดพูดถูก แต่ตอนที่ผมลงทำงานแล้วครับ ผมจะไม่ค่อยมีเวลาครับผม มันจะมือเลอะเนาะงานแบบนี้ครับผมเล่นแต่น้ำมันเครื่องครับ มีหลายอย่างเลยครับ สินค้าที่ก็เอามาให้ผมขายครับ อันนี้ก็เป็น ผ้าใบนะครับ เป็นผ้าหนังของรถหกล้อครับผม ใครสนใจติดต่อสอบถามได้เลยครับ ทาง Facebook ครับ สุดที่รักในดวงใจของชายบ้านป่าครับผม บรรยากาศภายในอู่รกมากๆครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องการเกษตรครับ ช่วงนี้เครื่องการเกษตรเยอะครับ เพราะว่านาทำไร่ทำนาครับ นั่นก็จะเป็น เอ ที วี คันเล็กครับ ยังไม่ทันได้ประกอบเลยครับ อู่ผมก็จะเป็นแค่อู่เล็กๆนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมว่าจะทำคลิปยาวๆนะครับ พอดีน้องโทรมาให้ส่งรูปรถ คันที่จะขายไปให้เขาดูครับผม ขอบคุณทุกท่านเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอมาครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม